ทำเป็นสองวงเล็บ แยกสองวงเล็บไม่ได้ทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ แยกเป็นสองวงเล็บไม่ได้ทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ใช้สูตร นะคะแต่ในกำลังสองวิธีแรกที่เรานิยมนะคะทุกคนต้องดึงเข้าไปหาการทำเป็นสองวงเล็บนะคะวันนี้เราทำเป็นสองวงเล็บ ซะส่วนใหญ่ นะคะแก้อสมการกำลังสองเป็นโจทย์เป็นกำลังสองง่ายๆที่สุดก็คือทำเป็นสองวงเล็บอ่ะ ดึงโจทย์มา x กำลังสองบวก 4x บวก3มากกว่า0 x กำลังสองบวก 4x บวก3มากกว่า0ทำเป็นสองวงเล็บ ทำไมสองวงเล็บเพราะว่ามี x กำลังสอง0นะคะ x แจกไปคนละตัว แจก x ไปคนละตัว คิดต่อมา3อะไรคูณกันได้3คูณกันเท่ากับ3มีตัวเดียวคือ1กับ3บวกกันแล้วต้องได้เท่ากับเท่าไหร่ บวกกันแล้วต้องได้เท่ากับ4เท่ากับ4คูณกันได้3บวกกันแล้วได้เท่ากับ4 1 4ใส่1กับ4เลยโจทย์มีแต่บวกตอบอะไรทั้งคู่ ตอบบวกทั้งคู่นะคะโจทย์มีแต่เครื่องหมายบวกเห็นไหมคะ x กำลังสองบวก 4x บวก3โจทย์มีแต่บวกเพราะฉะนั้นเราตอบบวกทั้งคู่ตอบบวกแล้วคำตอบคืออะไร เหมือนการแก้สมการหาค่า x มา x ตัวที่1 x บวก1มากกว่า0 x ตัวที่1นะคะ x บวก1มากกว่า0 x ตัวที่2 x บวก4มากกว่า0 x บวก1มากกว่า0 x บวก4มากกว่า0เพราะฉะนั้น x ตัวเดียวมากกว่าอะไร x ตัวเดียวมากกว่าลบ1 x บวก4มากกว่า0เพราะฉะนั้น x ตัวเดียวมากกว่าอะไรมากกว่าลบ4มากกว่าลบ4อ่ะสรุปเราได้ x มา2ตัว ได้ x มา2ตัว x มากกว่าลบ1กับ x มากกว่าลบ4นะคะ x มากกว่าลบ1และ x มากกว่าลบ4พอมาเป็นอสมการสรุปง่ายๆไว้ก่อนว่า x ต้องไม่เท่ากับลบ1 x ต้องไม่เท่ากับลบ4เพราะอะไรคะโจทย์เรามีเครื่องหมายเท่ากับไหม โจทย์เราไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเลยโจทย์เราไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเลยโจทย์สั่งอะไร ให้เขียนเป็นเซต ให้เขียนเป็นเซตและให้แสดงคำตอบบนเส้นจำนวน และให้แสดงคำตอบบนเส้นจำนวนเมื่อวานเราเรียนมาเป็นการแก้อสมการกำลังหนึ่ง เมื่อวานเราเรียนมาเป็นการแก้อสมการกำลังหนึ่งในการเป็นกำลังหนึ่งเขียนช่วงก่อนแล้วค่อยเขียนเส้นจำนวนนะคะเมื่อวานเราเรียนเรื่องนี้เราเขียนช่วงก่อนแล้วค่อยเขียนเส้นจำนวนง่ายกว่า ต้องเขียนช่วงให้เรียบร้อยก่อนแล้วมาเขียนเส้นจำนวนจะได้คำตอบที่ถูก พอมาเป็นเรื่องนี้ พอมาเป็นกำลังสองเราจะเขียนเส้นจำนวนก่อนแล้วค่อยเขียนช่วง วิลองลองค่ะ
ครูคะหนูไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นสี่อะครูมันไม่ใช่สามหรอ x บวกหนึ่งกับ
อ๋อ
x บวก
ขอโทษขอโทษครูเขียนผิด3ค่ะขออภัยขออภัย ครูเจอครูสอนผิดตรงไหนต้องทักเลยนะคะเพราะว่าบางทีครูก็หลงใจครูไปไวกว่าตัวเลขนะคะทักได้เลยอ่ะสองวงเล็บเราไม่ลืมนะเช็คคำตอบใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลนะคะใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกล หากันมาแล้วอ้าว เส้นจำนวน เลขน้อยอยู่ซ้ายเลขมากอยู่ขวา เลขน้อยอยู่ซ้ายเลขมากอยู่ขวานะคะระหว่าง-1กับ-3ใครน้อยกว่าต้องอยู่ซ้ายมือเงื่อนไขเดิมนะคะ-1กับ-3ใครน้อยกว่าต้องอยู่ขวามือใครมากกว่าใครน้อยต้องอยู่ซ้ายมือใครมากกว่าต้องอยู่ ขวามือนะคะ-1กับ-3 -3น้อยกว่า-3อยู่ซ้าย-1มากกว่า-1อยู่ขวา ต้องมีวงกลมต้องมีวงกลม แรงเงาไหมแรงเงาไหม แรงเงาไหมแรงเงากลับไปดูที่โจทย์ โจทย์ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับโจทย์ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับแล้วเราบอกแล้วว่าโจทย์ต้องไม่เท่ากับ-1และ-3นะคะโจทย์ต้องไม่เท่ากับ-1และ-3จะตอบอย่างไรดูนะจุดที่เราจะต้องรู้อยู่ตรงนี้โจทย์เป็นเครื่องหมายมากกว่าและไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ คำตอบอยู่ในช่วงไหนนะคะคำตอบอยู่ในช่วงไหนเมื่อเราเขียนเส้นจำนวนเราใส่เลขมากเราใส่เลขน้อยแล้วขวามือสุดของตัวเอง ขวามือสุดของตัวเองบนเส้นจำนวนนะคะขวามือสุดของตัวเองเห็นไหม นะคะขวามือสุดของตัวเองกำหนดให้เป็นช่วงบวก ลบ บวกสลับกัน เริ่มที่ขวามือสุดขวามือสุดต้องเป็นบวกเสมอนะคะบวกลบบวกลบมีตัวเลขกี่ตัวก็บวกลบบวกลบไปให้ทั่ว โจทย์เป็นเครื่องหมายมากกว่า โจทย์เป็นเครื่องหมายมากกว่าคำตอบของอสมการจะอยู่ที่ช่วงบวกเท่านั้น ช่วงไหนเป็นบวกลากเส้นไป ช่วงไหนเป็นบวกลากเส้นไป ช่วงไหนเป็นบวกลากเส้นไปเหตุนี้เราถึงต้องเขียนเส้นจำนวนก่อนถึงจะเขียนช่วงได้ถึงจะเขียนเซตคำตอบของอสมการได้นะคะได้ช่วงได้อะไรแล้วเขียนเซตคำตอบ เซตคำตอบของอสมการคือ เขียน ช่วงซ้ายก่อนนะ ช่วงซ้ายมือลูกศรชี้ไปไหนชี้ไปทางซ้ายมือชี้ไปเรื่อยๆชี้ไปถึงอะไร ชี้ไปถึงลบ infinity เห็นไหมคะชี้ไปเรื่อยๆไปถึงไหนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นไปถึงลบ infinity ลบ infinity มาหยุดที่ใคร มาหยุดที่ลบ3มีเครื่องหมายเท่ากับไหมไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเป็นช่วงเปิด ช่วงซ้ายได้แล้วนะช่วงขวา เวลาอ่านนะคะ เรา ลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือเราก็ต้องมาลบ infinity ก่อน พอมาทางขวามือ ช่วงเริ่มที่ใครร่วมช่วงเริ่มที่เปิดลบ1ลูกศรชี้ไปทางขวามือชี้ไปเรื่อยๆจนถึงอะไร ชี้ไปเรื่อยๆจนถึง infinity infinity เป็นวงเล็บเล็กอย่างเดียวนะคะดูลูกศรนะถ้าลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือต้องไปถึงลบ infinity ถ้าลูกศรชี้ไปทางขวามือแสดงว่าชี้ไปจนถึงบวก infinity นะคะ ได้คำตอบมา2ช่วง ได้คำตอบมา2ช่วงจะตอบยังไงให้เป็นคำตอบเดียวต้องเอา2ช่วงมาประสานกันเอามาเชื่อมกันทั้ง2ช่วงเชื่อมด้วยเครื่องหมาย union union ในความหมายของเราก็คือการนำเซตทั้ง2เซตมารวมกัน นะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนบอกนะใครทักท้วงตรงไหนครูเปิดยกมือ show your hand มาเลยนะคะ ลบ x บวก8มากกว่าเท่ากับ0 2วงเล็บต้องแยกได้เองแล้วนะครูไม่ทวนเรื่อง2วงเล็บแล้วนะคะเช็คคำตอบยังไงหาคำตอบยังไงหาได้ไม่ได้ทำยังไง มากกว่าเท่ากับ0มากกว่าเท่ากับ0แจก x ไปคนละตัว แจก x ไปคนละตัว เลขที่เราเอามาคิดก็คือเลข8อะไรคูณกันแล้วได้8อะไรคูณกันแล้วได้8 4คูณ2ได้8บวกกันแล้วมีโอกาสเป็น6อันนี้บวกกันแล้วต้องได้ลบ6บวกกันแล้วต้องได้ลบ6มีโอกาสไหม มีโอกาสไหม
ไม่อยู่ในเกม
มีโอกาสมากขึ้นนะคะมีโอกาสมากขึ้นบวกกันแล้วได้ลบ6อ่ะ แจก 2แจก4ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลนะคะใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกล
เหี้ย อะไรเนี่ย
2คูณ x ได้ 2x เช็คคำตอบนะจะใส่เครื่องหมายอะไรไกลคูณไกล4คูณ
เหี้ยอะไรเนี่ย
x ได้ 4x ต้องบวกกันเท่านั้นต้องบวกกันเท่านั้น โดยบังคับให้คำตอบของเราบวกกันแล้วได้เท่ากับลบ 6x
ไม่เชื่อ
ดังนั้น2ต้องเป็นลบ4ต้องเป็นลบเพื่อที่เราบวกกันแล้วจะได้เป็นอะไรคะ ได้เป็นลบ 6x อ่ะเอาเครื่องหมายใส่ที่ไหน
เรา แดงแล้วเพื่อน
ได้ลบ
อืม
ได้ลบหน้า 2เป็นลบหน้า4เป็นลบเพื่อให้บวกกันแล้วได้เท่ากับ
เราจะ แดงเดี๋ยว
ลบ 6x อ่ะ ใช้การแก้ ใช้การแยกเป็น2วงเล็บใช้เหมือนกับที่เราแก้สมการเลยนะคะ
ไป
2วงเล็บทำเหมือนกันเลยอ่ะเราจะได้คำตอบมา2คำตอบได้ x ลบ2มากกว่าเท่ากับ0กับ x ลบ4มากกว่าเท่ากับ0มากกว่าเท่ากับ0 x ลบ2มากกว่าเท่ากับ0มันคือ x มากกว่าเท่ากับ2 x ลบ4มากกว่าเท่ากับ0มันคือเอาเขียนซ้ำทำไม มันคือ x มากกว่าเท่ากับ4
กดดิ
อ่ะเราจะเอาไปใส่เส้นจำนวน
ออน
x
ไอ้ขิงมันออนไอ้ขิงมันออน
มีเครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมคะ
เฮ้ย
ข้อนี้มีเครื่องหมายเท่ากับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆ x ต้องเท่ากับ2และเท่ากับ4บอกตัวเองไว้ก่อนว่าต้องเท่านะ
อลิสทำไมตีนทะลุ
ต้องเท่านะเขียนเส้นจำนวน
อะไร
ตีนทะลุออกมาจากถุงเท้าอ่ะ
เขียนเส้นจำนวน
แฟชั่นใหม่อ่ะ
ไหนวะ
ปิดไมค์ด้วยค่ะเสียงกวนเพื่อนใครเปิดไมค์อยู่
ไม่มีเรียนนะชาลิส
เป็น2กับ4เลขน้อยอยู่ซ้ายเลขมากอยู่ขวานะคะระหว่าง2กับ4ใครมาก ใครมากอยู่ขวาใครน้อยอยู่ซ้ายอ่ะ2 4 2 4ขวามือสุดเขียนเส้นจำนวนใส่เรียบร้อยแล้วขวามือสุดให้เป็นบวก ลบ บวก บวกลบบวกมีวงกลม วงกลมของเรา จะโป่งหรือทึบย้อนกลับมาดู เป็นเท่ากับเห็นไหมคะทำไมเท่ากับเพราะว่าโจทย์ที่เราให้มามีเครื่องหมายเท่ากับ เมื่อมีเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่ามันเท่ากับวงกลมที่ใช้จึงเป็นวงกลมทึบ วงกลมที่ใช้จึงเป็นวงกลมทึบ นะคะวงกลมที่ใช้เป็นวงกลมทึบโจทย์เป็นอะไรโจทย์เป็นเครื่องหมายมากกว่า มากกว่า โจทย์เป็นเครื่องหมายมากกว่า มากกว่าตอบช่วงไหนมากกว่าตอบเฉพาะช่วงบวกเท่านั้น มากกว่าตอบเฉพาะช่วงบวกเท่านั้น มากกว่าตอบเฉพาะช่วงบวกเท่านั้นเพราะฉะนั้นเซตคำตอบ เซตคำตอบของอสมการคือ เซตคำตอบของอสมการคือ ตอบช่วงซ้ายก่อนลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือชี้ไปถึงไหนชี้ไปถึงลบ infinity ลบ infinity ทุกอย่างที่เป็น infinity ต้องเป็นวงเล็บเล็กนะคะ2เป็นวงกลมทึบ เพราะฉะนั้นที่2ต้องเป็นวงเล็บใหญ่ ที่2ต้องเป็นวงเล็บใหญ่ ทั้งสองช่วงเชื่อมด้วยเครื่องหมาย union ขวามือเริ่มที่อะไร ปิด4ไปจนถึงเปิด infinity ช่วง infinity เป็นช่วงเปิดเท่านั้นนะคะเป็นช่วงเปิดเท่านั้นอ่ะ ข้อ3 x กำลังสองลบ81น้อยกว่า0พอมี2ตัวปุ๊บถ้าโจทย์ให้มา2ตัวปุ๊บเราต้องคิดให้ออกว่ามันอยู่ในรูปของอะไร เช็คคำตอบ x กำลังสอง81คือ9ยกกำลังสอง ตัวหน้ายกกำลังสองตัวหลังยกกำลังสองเพราะฉะนั้นข้อนี้อยู่ในรูปของ ผลต่าง กำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองตอบอะไร ตอบหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง x กำลังสองลบ9กำลังสองหน้าลบหลังได้ x ลบ9หน้าบวกหลังได้หน้าบวก9น้อยกว่า0น้อยกว่า0ได้ x ที่ไม่เท่ากับอะไรคะ ตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบเพราะฉะนั้นเราจะได้9กับ ลบ9ทันไหม มาจากไหน มาจากตรงนี้ครูไม่แสดงให้แล้วครูตอบเลย ตอบเลยนะคะ x ลบ9น้อยกว่า0 x บวก9น้อยกว่า0จะได้ x ที่ไม่เท่ากับ9และลบ9ทำไมไม่เท่ากับเพราะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ พอเป็นอสมการกำลังสองเขียนเส้นจำนวนก่อน ลากเส้นจำนวนเขียนเส้นจำนวนก่อนง่ายกว่าเขียนช่วงเขียนเส้นจำนวน เลขน้อยอยู่ซ้ายเลขมากอยู่ขวา ลบ9น้อยกว่าอยู่ซ้ายลบ9มากกว่าอยู่ขวา เสร็จแล้วขวามือสุดให้เป็นบวกลบ บวก บวกลบบวกวงกลมทึบวงกลมโปร่ง กลับไปดูที่โจทย์ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเป็นวงกลมโปร่ง วงกลมโปร่ง ข้อ1ข้อ2ดูข้อ1ข้อ2เป็นเครื่องหมายมากกว่าเห็นไหมคะข้อ1ข้อ2เป็นเครื่องหมายมากกว่าเราตอบช่วงอะไร เราตอบช่วงบวก เห็นไหมคะข้อ1ข้อ2เป็นเครื่องหมายมากกว่าเราตอบช่วงบวกเพราะฉะนั้นข้อ3เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า ข้อ3เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าไปทับลายเขาได้ไหม มากกว่าเขาเลือกบวกไปแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเราจึงเลือกมาตอบในช่วงที่เป็นอะไรคะ ในช่วงที่เป็นลบ ในช่วงที่เป็นลบ อ่ะ ในช่วงที่เป็นลบนะคะ ตอบคำถาม ได้เส้นจำนวนแล้วเซตคำตอบ ของอะ สมการคือ แยกเป็น2ช่วงเหมือนบวกไหมไม่เหมือนแล้วนะคะมีตรงกลางอยู่ตรงช่วงเดียวเพราะฉะนั้น เริ่มที่ใคร เริ่มที่-9ที่เป็นช่วงเปิดเป็นช่วงเปิดเพราะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับใช้วงเล็บเล็ก วิ่งไปถึงไหนวิ่งไปถึงเปิด9ค่า x ในข้อนี้ตอบคำตอบได้แค่นี้ถึงจะเป็นจริง ถึงจะเป็นจริงเอาช่วงนี้มาตอบได้ไหมช่วงนี้มาตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าเอา2ช่วงนี้มาตอบเอา2ช่วงนี้มาตอบ คำตอบจะมีค่าทำไมทันที มากกว่า0ทันทีนะคะคำตอบจะเป็นเท็จทันทีอ้าวข้อ4นะคะอีก3ข้อนะ3ข้อแล้วพอ ก็จะปิดคอร์สสำหรับเทอมนี้ โจทย์ของเรา 2x กำลัง2ลบ 5x บวก2น้อยกว่าเท่ากับ0ไม่มีผลต่างกำลังสองเราก็แยกเป็น2วงเล็บของเรา น้อยกว่าเท่ากับ0ข้างหน้าเป็น 2x เห็นไหมคะ ข้างหน้าเป็น 2x เพราะฉะนั้นวงเล็บหนึ่งต้องเป็น 2x วงเล็บหนึ่งต้องเป็น x เพื่อให้คูณกันแล้วเท่ากับ 2x กำลังสอง 2x กำลังสอง อ่ะ 2ตัวสุดท้ายเป็น2 2มีตัวเดียวคือ2คูณ1เท่ากับ2พอมีสัมประสิทธิ์หน้า x ตัวนี้ต้องคิดแล้วว่าเราจะเอา2กับ1ใส่ตรงไหน ปกติที่ครูทำให้เป็นตัวอย่างครูจะเอาตัวน้อยไว้หน้าตัวมากไว้หลังได้ไหมเอาแบบนี้ก่อนเอาเป็นแพทเทิร์นของตัวเองก่อนเช็คยังไงใกล้คูณใกล้ ใกล้คูณใกล้ 1คูณ x ได้ x ไกลคูณไกล 2x คูณ x ได้ 4x บังคับว่า2ตัวนี้ต้องบวกกันแล้วได้ลบกี่ x ลบ 5x เมื่อบังคับให้2ตัวคูณกันแล้วได้ลบ 5x เพราะฉะนั้น x ทั้ง2ตัวต้องเป็นลบทั้งคู่หน้า1เป็นลบหน้า2เป็นลบนะคะไปทวนเองนะวิธีการแยกเป็น2วงเล็บ ทำเองมาก็เยอะแล้วนะคะใช้วิธีเหมือนกันใช้เหมือนกันหมดทำไมโจทย์ครูมีแต่บวกแต่ลบ อ่ะโอเค อ่ะ เราจะได้ 2x ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ0กับ อันนี้แสดงให้ดูนะคะเพราะมีสัมประสิทธิ์หน้า x กับ x ลบ2น้อยกว่าเท่ากับ0 2x ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ0จะได้ 2x น้อยกว่าเท่ากับ1 x เดียวน้อยกว่าเท่ากับเศษ1ส่วน2 x ลบ2น้อยกว่า0ได้ x น้อยกว่าเท่ากับ2 x น้อยกว่าเท่ากับ2อ่ะ สรุปว่าในข้อนี้เราจะได้ x เท่ากับ เศษ1ส่วน2กับอะไรคะ กับ2เศษ1ส่วน2กับ2ดูจากคำตอบนะคะดูจากคำตอบดูจากจะเท่ากับไม่เท่ากับดูจากเครื่องหมายที่โจทย์ให้มา อ่ะ เขียนเส้นจำนวน เขียนเส้นจำนวน ต้องมีเส้นจำนวนทุกข้อนะคะเส้นจำนวนเลขน้อยอยู่ซ้ายเลขมากอยู่ขวา1ส่วน2กับ2เพราะฉะนั้น1ส่วน2อยู่ซ้ายมือ2อยู่ขวามือ ขวามือสุดให้เป็นลบให้เป็นบวก บวก ลบ บวก สลับกันไปนะคะวงกลม วงกลม มีเครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมคะเรามีเท่ากับเพราะฉะนั้นเป็นวงกลมทึบ เป็นวงกลมทึบ เป็นวงกลมทึบ น้อยกว่าตอบช่วงไหนน้อยกว่าตอบช่วงที่เป็นลบเท่านั้นน้อยกว่าตอบช่วงที่เป็นลบเท่านั้นเขียนเซตคำตอบ เซตคำตอบของอสมการคือ ช่วงปิดวงกลมทึบใช้วงเล็บใหญ่ปิด เศษ1ส่วน2ถึง ปิด2ปิดเศษ1ส่วน2ถึงปิด2นะคะ อ่ะ ข้อ5ข้อ5 x กำลังสองบวก 6x บวก9มากกว่าเท่ากับ0แยกเป็น2วงเล็บ มากกว่าเท่ากับ0แจก x ไปคนละตัวแจก x ไปคนละตัว9ใช้3คูณ3ดีกว่าเพราะ3คูณ3บวกกันยังไงก็ได้6 3 3โจทย์เป็นอะไรโจทย์มีแต่บวกเพราะฉะนั้นได้บวกทั้งคู่ได้ x บวก3คูณ x บวก3มากกว่าเท่ากับ0 x บวก3คูณ x บวก3มันคือ x บวก3ทั้งหมดยกกำลังสอง มากกว่าเท่ากับ0ดูนะคะในข้อนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ ทำไมเป็นกำลังสองสมบูรณ์เราจะมีหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง ครูสอนให้แล้วถ้ายังไม่ลืมนะคะถ้าไม่ลืมทบทวนไป ถ้าโจทย์อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ที่อยู่ในการบวกและบอกว่า ทุกตัวยกกำลังสองแล้วมากกว่าเท่ากับ0ข้อนี้ไม่ต้องเขียนเส้นจำนวน เขียนเซตคำตอบได้เลย เขียนเซตคำตอบได้เลยคืออะไร คือเซต R คือเซต R R คืออะไร R คือจำนวนจริงทำไมตอบได้จำนวนจริงจำนวนจริงก็คือตอบได้หมดเลย เต็มบวกเต็มลบตรรกศาสตร์อตรรกศาสตร์ได้เอ้ยอตรรกยะตรรกยะอตรรกยะตอบได้หมดเลยเพราะ เรามีนิยามบอกว่าตัวเลขทุกตัวถ้ายกกำลังสอง มีค่ามากกว่า หรือเท่ากับศูนย์เสมอ ไม่สนใจว่าจะเป็นเลขบวกไม่สนใจว่าจะเป็นเลขลบ ใส่เลขอะไรก็แล้วแต่ถ้ายกกำลังสองเป็นบวกเสมอดังนั้นจึงสามารถตอบได้ทุกตัว นะคะ ดังนั้นจึงสามารถตอบได้ทุกตัวข้อสุดท้าย x กำลังสองลบ 4x บวก4น้อยกว่า0แยกเป็น2วงเล็บแยกเป็น2วงเล็บน้อยกว่า0แจก x ไปคนละตัว4ใช้อะไรดี ใช้2คูณ2เท่ากับ4ต้องการให้เป็นลบ4ได้ x ลบ2คูณ x ลบ2ถ้าออกมาในรูปแบบนี้มันก็คือกำลังสองอีกหนึ่งรูปแบบก็คือหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองมันคือหน้าลบหลัง ทั้งหมดยกกำลังสอง ดังนั้นข้อนี้เราจึงได้เป็น x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสอง น้อยกว่า0 x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองน้อยกว่า0เหมือนกันไหมสองข้อลักษณะโจทย์เหมือนกันเป็นกำลังสองสมบูรณ์เหมือนกัน แต่ข้อนี้บอกว่ามากกว่าเท่ากับ0ตอบได้ทุกตัว แต่ข้อนี้บอกว่าน้อยกว่า0น้อยกว่า0ตอบทุกตัวได้ไหม ของอสมการข้อนี้บอกน้อยกว่า0ตอบได้ไหมข้อนี้ต้องตอบว่าเซตว่าง ทำไมถึงตอบว่าเซตว่างเพราะ ข้อ5อธิบายไปแล้วว่า ทุกตัว ที่ยกกำลังสองจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่ต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ0เสมอ พอมาข้อนี้ยกกำลังสองเหมือนกันเห็นไหมคะตอบเหมือนกันเลยแต่น้อยกว่า0มีโอกาสเกิดน้อยกว่า0ไหมน้อยกว่า0ก็คือจะได้ค่าที่ทำไมทั้งสิ้น จะได้ค่าที่ติดลบทุกตัวซึ่งไม่มีโอกาสเป็นไปได้ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเซตว่างนะคะดังนั้นข้อนี้จึงตอบเซตว่างอ่ะ จบ6ข้อ6ข้อนะคะ